สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการทำดีรวยได้นะครับ อยู่กับผมgunnapatทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์แบบนี้ แปดโมงสิบห้า ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ครับ เช้านี้จะพาไปทานกระเพราครับ แต่เป็นกระเพราที่ไม่ธรรมดา เพราะว่าแม่ค้าเนี่ยให้ลูกค้าทอดไข่กินเอง แถมให้ฟรีด้วย ที่ร้านเจ๊ปูหมู่แปดกะเตี๋ยวกะเพรา ตั้งอยู่ที่บริเวณริมถนนพรหมประเสริฐ เทศบาลเมืองชัยนาท อำเภอเมือง จังหวัดชัยนาท เพิ่งย้ายร้านมาจากบ้านหมู่แปด ตำบลหาดท่าเสา อำเภอเมืองชัยนาท ที่เปิดมาแล้ว ห้า ปี และเพิ่งมาเปิดขายในตัวเมืองชัยนาทได้ประมาณ หนึ่ง ปี ขายดีมีลูกค้าเต็มร้าน แต่พี่ปูเจ้าของร้านต้องทำอาหารคนเดียว ทั้งก๋วยเตี๋ยวและข้าวผัดกะเพรา ทำให้ไม่มีเวลาทอดไข่ดาวให้ลูกค้า พี่ปูจึงตั้งจุดให้ลูกค้าทอดไข่เองตามอัธยาศัย และให้ไข่เบอร์สองฟรีวันละสองแผง ยอดขายเฉลี่ยต่อวันสูงถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท นี่ครับ ป้ายจุดทอดไข่ เชิญลูกค้าทอดตามอัธยาศัยฟรีค่ะ ได้รับความสนใจจากลูกค้าเป็นอย่างมาก ไข่ฟรีสองแผงหมดเกลี้ยงทุกวัน ซึ่งตอนนี้เริ่มมีร้านที่ชัยนาทมีจุดทอดไข่ฟรีเลียนแบบ เรามาคุยกับคุณภัทรนันท์คนซื่อ หรือพี่ปูวัย สามสิบสี่ ปีเจ้าของร้านกันครับ สวัสดีครับพี่ปูครับ ชื่อร้านเก๋มากครับผม เจ๊ปูหมู่แปดก๋วยเตี๋ยวกะเพราก๋วยเตี๋ยวนี่หมายถึงก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมครับ มีที่มาที่ไปยังไงครับ
คือมันก็ดูแบบเก๋ๆกะจะได้เข้ากับกะเพราด้วยอะค่ะ
พี่ปูช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าทำไมถึงมีจุดให้ลูกค้าทอดไข่ดาวเองฟรี ทำมาเกือบปีแล้ว
เราทำคนเดียวอะค่ะจะไม่ได้จ้างลูกน้องมาทำด้วยคือก๋วยเตี๋ยวกะเพราคือเราก็ทำเองหมดเลยทุกอย่างแล้วลูกค้าสั่งไข่ดาวสุกบ้างไม่สุกบ้างอันนี้เราก็ทอดไม่ไม่ทันมันช้าค่ะแล้วเหมือนกลางวันคนก็จะมาพร้อมๆกันนะคะก็เลยว่าเออให้ทอดฟรีไปเลยดีกว่าทอดเองประมาณเนี้ยค่ะ
ร้านเปิดตั้งแต่ สิบโมงเช้า พี่ปูมีไข่ดาวให้กับลูกค้าได้ทอดไข่กินเองฟรี สองแผงเท่ากับ หกสิบ ฟอง เพียงพอกับลูกค้าไหมครับ
สองแผงเพียงพอไหมไม่พอค่ะ <laughs> จะหมดประมาณบ่ายสองบ่ายสามเนี่ยค่ะแต่เออเสาร์อาทิตย์ก็จะหมดไวไวกว่านั้น
ต้นทุนการให้ทอดไข่ดาวฟรีอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ต้นทุนก็ไข่ก็แผงละร้อยยี่สิบนะคะแล้วนอกน้ำมันนี่นะคะแก๊สแล้วก็กระดาษที่ใส่ไข่ให้อีกก็อยู่ละสามร้อยกว่านะคะวันหนึ่ง
แล้วมีลูกค้าที่ใช้ไข่ไก่ฟรีมาทำเมนูอื่นไหมครับ
บางทีเรามีใบโหระพาที่กินกับก๋วยเตี๋ยวค่ะลูกค้าก็เอามาใส่เจียวทอดไปแต่ว่ามันก็ดีอย่างนะคะเหมือนเวลาลูกค้าที่รอเราเนี้ยเขาก็จะมีกิจกรรมได้ทำเขาก็จะมาถึงเขาก็สั่งข้าวแล้วเขาก็จะไปต่อแถวทอดไข่กันก็จะเหมือนค่าเวลาเขาจะรู้สึกว่าเออไม่นานเนาะอะไรเงี้ย
ผลตอบรับจากลูกค้าเป็นยังไงบ้างครับ
เขาก็ถามฟรีเหรออะไรเงี้ยไม่เก็บตังค์เลยเหรอเขามาสั่งข้าวแล้วบอกว่าไข่ดาวด้วยครับไข่ดาวไม่มีนะคะมีแต่ทอดฟรีข้างหลังได้เลยค่ะบางทีเขาเขาก็งงนะคะ
เออผมอยากรู้ว่ามีลูกค้าที่หัวหมอไหมครับ แบบสั่งข้าวเปล่า แล้วไปทอดไข่ดาวกินเองฟรีอ่ะมีไหมครับ
มีลูกค้าสั่งข้าวหนึ่งจานค่ะมากันสามคนทอดไข่หกลูกเราก็เห็นนะคะแต่เราก็แกล้งๆทำเป็นไม่เห็นกลัวเขาจะเขินนะคะ
พี่ปูรู้สึกยังไงบ้างครับกับการมีน้ำใจที่ให้ลูกค้าเนี่ยไปทอดไข่ดาวกินเองฟรี
ก็รู้สึกก็ดีนะคะมันก็ไม่ได้แบบเราก็ไม่ได้ขาดทุนอะไร
ยอดขายเฉลี่ยต่อวันอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
วันหนึ่งข้าวด้วยก๋วยเตี๋ยวด้วยก็ประมาณหมื่นห้าได้
สำหรับคนที่อยากจะไปทอดไข่ฟรีนะครับของร้านเจ๊ปูหมู่แปดก๋วยเตี๋ยวกะเพราของพี่ปูเจ้าของร้านที่ทั้งสวยและก็รวยน้ำใจก็สามารถติดตามได้ตามช่องทางที่ขึ้นหน้าจอได้เลยนะครับ รัก ไม่ต่างจากผัดกะเพรา แม้เป็นเมนูเก่าแต่เราทานได้ไม่เบื่อ ฮิฮิ มีอย่างนี้บ้างดิเออให้เป็นไวรัลหน่อย ชอบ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 